สวัสดีค่ะ สายไหมค่ะ นางสาววรลักษณ์นุ้ยดำ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ วันนี้นะคะสายไหมก็จะมาแชร์ทริคนะคะ หรือว่าวิธีการทำบาร์โค้ดใน Excel นะคะ แล้วก็สูตรต่างๆใน Excel ให้ทุกคนได้ ดูกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Data หรือว่าข้อมูลของเรานะคะในร้านค้านะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รหัสสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยมีเป็นรหัสอะไรนะคะ แล้วก็จะมีบาร์โค้ดค่ะ ซึ่งในส่วนของบาร์โค้ดอันนี้ค่ะ จะเป็นส่วนที่เราจะมาสอนทุกคนนะคะ ต่อไปก็คือจำนวนสินค้าในสต็อกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแทรกคอลัมน์นะคะ เพื่อที่จะสอนวิธีการทำบาร์โค้ดตรงเนี้ยนะคะ ให้กับทุกคนกันนะคะ โดยเพิ่มเราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งคอลัมน์ แล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวอักษรให้เป็นตัวอักษรปกติก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สูตรค่ะ ซึ่งสูตรในการทำบาร์โค้ดนะคะ ก็คือเท่ากับ ขีดสองขีดด้านบนนะคะ แล้วก็ดอกจันขีดสองขีด and รหัสสินค้าค่ะ และตัว and ซ้ำอีกครั้งนะคะ จากนั้นก็เป็นขีดสองขีด ดอกจันขีดสองขีดค่ะ กด enter เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มาเป็นตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการเปลี่ยนฟอนต์กันนะคะ ฟอนต์ที่เรา ดาวน์โหลดไว้นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นตัวบาร์โค้ด แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยไงคะ วิธีการทำบาร์โค้ดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆเลย ซึ่งประโยชน์ของการทำบาร์โค้ดตรงนี้ค่ะ ก็เพื่อเวลาเราขายสินค้าหรืออะไรเงี้ย เราจะได้ยิงสินค้าเข้าระบบได้ว่าเราขายอะไรไปบ้าง จำนวนเท่าไหร่ มีอะไรเหลือกี่ชิ้นเนี่ยค่ะ พอในตลอดอันนี้นะคะ ลำดับที่และวันที่เนี่ย การขายสินค้าตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนของเรานะคะ คือเมื่อเรายิงบาร์โค้ดขายของไปอะค่ะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในระบบนะคะ โดยอัตโนมัติเลยว่าในวันนี้เนี่ยเราขายสินค้า อะไรไปบ้างเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเรียงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเลยค่ะ ก็จะมีตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน นี่นะคะ บอกว่าในแต่ละวันที่เนี่ยนี่นะคะ ขายดินสอไปจำนวนสองแท่งเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาในระบบแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้คือตารางสรุปยอดของแต่ละเดือนค่ะ ซึ่งก็จะมี ชื่อสินค้ารหัสสินค้าบาร์โค้ดจำนวนสต็อกเนี่ย ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถยกเรายกข้อมูลมาจากหน้าแรกได้เลย ในส่วนของ ยอดขายตรงนี้ค่ะ อ่ะ เราจะมีการใช้สูตรเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ เราจะเราจะไม่มานั่งนับนะคะ เราจะมีการใช้สูตรในส่วนของตรงนี้ จะเห็นได้ว่า Excel นะคะ จะช่วยให้เราสบายมากขึ้นเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งนับเองนะคะ ซึ่งในสูตรอันนี้นะคะ ก็จะเท่ากับค่ะ sum if นะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรที่เราจะใช้หาจำนวนยอดขายของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยขายสินค้าไปทั้งหมดเท่าไหร่ในแต่ละเดือนนี้นะคะ กด sum if แล้วเราก็มากดนี่เลยค่ะ ยอดคลุมคอลัมน์นี้ของเรานะคะ ยอดขายที่เราขายไปทั้งหมด คลุมไปเลยหลังจากคลุมเสร็จเราก็จะใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ ให้มัน แล้วก็มาคลุมคอลัมน์นี้อีกหนึ่งคอลัมน์ค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่กดลูกน้ำแล้วก็ใส่ชื่อสินค้านะคะของเราค่ะ ว่าเราเลือกสินค้าอะไรกันแน่นะคะ อ่ะ เมื่อคลุม อ่า คลุมไปแล้ว อ่ะ อันนี้จะเกิดปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาคลุมข้อมูลใหม่ มาเลือกใส่ มาใส่สูตรข้อมูลกันใหม่ สูตรก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ เท่ากับนะคะ เลือก sum if ค่ะ เลือกข้อมูลนะคะ ก็คือจำนวน คลุมไป ข้อมูลนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการใส่ลูกน้ำ แล้วก็ชื่อสินค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ จำนวนสินค้า นี่ค่ะ ก็คลุมไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วจากนั้นก็มากดที่ดินสอไม้นะคะ เพราะเราต้องการจะหาว่าเราขายดินสอไม้ไปเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้ จากนั้นก็กด enter ได้เลยค่ะ เท่ากับ สามสิบ นะคะ แปลว่ายอดขายเดือนนี้ของเรานะคะ เราขายดินสอไปทั้งหมด สามสิบ แท่งด้วยกันค่ะ แล้วเราก็สามารถลากออกมาได้เลยนะคะ นี่ เราขายดินสอไป สามสิบ แท่งนะคะ เราขายดินสอกดไป สิบ แท่งเดือนนี้ ขายถาดรองสีไป สิบแปด นะคะ เราก็ได้รู้แล้วว่าเราขายอะไรไปเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าสินค้าในสต็อกของเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะคะ เราก็ลบกันได้เลยเท่ากับนะคะ คอลัมน์ D ลบกับคอลัมน์ E นะคะ ก็จะเท่ากับศูนย์ อ่ะ สินค้าในสต็อก สินค้าที่ขายได้เหลือเท่าไหร่
ไหมคะ Excel ก็สามารถบอกเราได้หมดเลยว่าเรามีสินค้าในสต็อกเท่าไหร่นะคะ ขายไปเท่าไหร่ แล้วก็ยอดสินค้าคงเหลือเท่าไหร่ ตรงนี้ค่ะเราสามารถใช้สูตร Excel คำนวณได้หมดเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์บาร์โค้ดนะคะ ซึ่งเราก็จะดาวน์โหลดตามเว็บไซต์ด้านบนนี้เลยค่ะ โชว์เว็บไซต์ จากนั้นเนี่ยเมื่อกดชื่อเว็บไซต์แล้วก็กดเข้ามานะคะ เว็บไซต์นี้ก็จะขึ้นวิธีการทำบาร์โค้ดใน Excel นะคะ แล้วก็จะมีวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งฟอนต์นะคะ ซึ่งสำหรับแปลงเป็นตัวอักษรบาร์โค้ดให้นั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้ามาทำตามเว็บไซต์นี้นะคะ เราก็จะได้บาร์โค้ดเรียบร้อยเลยค่ะ